ฮะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ฮะ ทุงทุง เฮ้ย ทุงทุงมาไง อย่าบอกนะว่าอัปเดตรอบนี้ทุงทุงเป็นบอสตัวใหม่ เอาละไง เอาละไง อ๋อ บัฟทุงทุงเหรอครับ ทุงทุงทุงซาฮูรา ไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม อะมาแค่เนี้ย What มาแล้วไง ทุงทุงทุง การกลับมาของทุงทุง โอเค นี่ทุงทุง อู้บอสทุงทุงอย่างแพงเลยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ ว้าว เก็บไว้ก่อน ทุงทุงซาฮูล่า is back เฮ้ย กลับมาแล้วทุงทุงเรา คนดูครับ ใครที่ขี้เกียจ เอ เอฟ เค ในแมป Plants vs Brainrots สามารถมาดูตัวที่ Nemo Shop ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมป Grow Garden นะครับ แมป เก้าสิบเก้า คืน รวมไปถึง gift game pass ในแมปต่างๆนะครับ Nemo Shop มีบริการให้นะครับ มาแล้วครับ หกเจ็ด เลือดเท่าไหร่เนี่ย ไหวปะ ดูเลือดไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ มันเลือดหรือแถบบาร์โค้ดเนี่ย เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวมีช่วยด้วย โอ้โห โอ้ my god โอ้ จะสู้ไงก่อน โอ้ เดี๋ยวเติม Robux ก่อน ผมต้องเติม Robux แล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วอย่างงี้ โอเค เติม Robux เรียบร้อยแล้ว รอเลยครับทีนี้ อ่ะ มาอีกแล้วหกเจ็ด ตัวใหม่มา เลือดเท่าไหร่หกพันเจ็ดร้อยล้าน อ่ะ มารอบนี้เติม Robux มาแล้ว จะมาแถวไหน แถวนี้ใช่ไหม อ่ะ จัดเลยครับ มา ไม่พลาดแน่นอน <laughs> ผมเสียดายตัวแรกอ่ะ โอเค จัดไป รถอีแตน เรียบร้อยครับ มา เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ หกเจ็ด สี่แสนสี่ครับ ได้มาหนึ่งตัว <laughs> โอ้ แต่ว่าแอบเสียดายตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่คือ โอ้โห เลือดอย่างกระแถบบาร์โค้ด จนจบอัปเดตเนี่ย เราจะได้ตัวเทพๆมากี่ตัวนะครับ ตอนนี้ได้มาหนึ่งแล้ว อืม พวกตัว secret ก็มีแต่ตึงๆทั้งนั้นเลย มีแต่พวกเป็นแสนทั้งนั้นเลยนะครับ secret secret ของทะเลทรายคือตึงมาก โอ้สองแสนเลยตัวนี้ โอ้โห ขนาดตัว secret เฉยๆเนี่ย ไอตัว biome ทะเลทรายคือตึงจริงๆครับ อ่ะฮะ ขายเลยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเช็คพวกนี้ สองหมื่น เอ๊ะ ตัวนี้เท่าไหร่หมื่นเก้า ห้าหมื่น โอ้ วัวยักษ์ เท่าไหร่เนี่ย หมื่นเจ็ด สองแสนสอง โอ้ เกือบแล้ว อ่ะแสนหก โอเค โอเคครับ อือฮึอ่ะ เคลียร์ออก โอ้โห ทำไมเลือดมันเยอะจัง โอเค เดี๋ยวผมใช้น้ำยาเร่งดีกว่าคนดู อ่ะ <laughs> นานๆอัปเดตมาที จัดน้ำยาไปเลยแล้วกัน สักสามขวด บอสกำลังจะมา บอสเลือดสามแสน ตัวอะไร อีกัวน่าสตรอเบอรี่ อ่ะ เท่าไหร่ตัวนี้ เจ็ดพันห้า อ่ะ หกเจ็ดมา ตัวนี้เลือดเท่าไหร่ หกสิบเจ็ดล้าน หกสิบเจ็ดล้าน ไม่ต้องใช้ Robux น่าจะเอาอยู่ อือฮึ โอ้โห ping จัดเลย คน on เยอะนะครับ คน on เยอะแล้วก็ ping มาก ขนาดการ์ดแครอททำงานช่วยนะเนี่ย โอ้โห มากองอะไรกันตรงนี้เนี่ย <laughs> มันกระจุกตรงนี้แล้วนะ เออ อ่ะ เอาเข้าไป ได้ยังหกเจ็ด อ่ะ ใกล้แล้วหกเจ็ดเหลือห้าล้านครับ อ่ะ ได้แล้ว อ่ะ ปล่อยเลยที่เหลือปล่อย ตัวนี้เท่าไหร่หมื่นเจ็ดโอ้โห <laughs> ตีตั้งนานได้แค่หมื่นเจ็ดอ่ะหกเจ็ดถือกำเนิดมาอีกแล้ว อ่า ตัวนี้เลือดเท่าไหร่ครับ อืมหกล้านหกล้านปล่อยเลย เลือดหกล้านคือปล่อย เราจะเน้นพวกที่เลือดเยอะๆนะครับ อ่ะ ตอนนี้อะไรมา มะม่วงมา โอเคครับ มะม่วง แล้วก็โคโค่แทง โอเคหกเจ็ดปกติถือกำเนิดแล้ว อ่ะหกเจ็ดมาอีกแล้ว เลือดเท่าไหร่ อ่า เลือดหกแสนปล่อยไปเลยหกแสนนี่ปล่อยไปเลย ที่คนดูเห็นกรอบสีทองอยู่ตอนนี้คือการ์ดตัวนี้นะครับ ที่มันทำงานนะ การ์ดตัวนี้นะครับ แครอทตัวนี้นะ มันจะช่วย boost สวนเรานะครับ นี่เลยเห็นไหม damage เก้าแสนล้านสี่ล้านสอง ล้านสี่บอสตัวต่อไปกำลังจะมา อ่ะ บอสมา อ่ะ ล็อกไว้ก่อน ล็อกได้ยัง โอเค ล็อกไว้ ตอนนี้น่าจะ ping กันทุกคน โอ้ยหกเจ็ดมาเดี๋ยวเดี๋ยวปิงปิง เดี๋ยวนะ ทันปะเนี่ย โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว แล้วมันมาตรงไหนแล้วเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ แล้วหกเจ็ดมันมาตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน เอ้า เดี๋ยวนะผมได้ปะ อ่า ไม่ได้ครับโอ้มันตัวใหญ่เกินไปแล้วมันปิงด้วยไม่รู้ว่ามันมาแถวไหน โอ้ สองตัวแล้วครับคนดู น้ำตาจะไหลครับเมื่อตะกี้คือเราไม่รู้จริงๆว่ามันมาช่องไหนนะครับและประเด็นคือผมใช้ Robux ไปฟรีๆด้วยหนึ่งรอบบางทีก็แบบใส่ลูกศรได้ทีเฮ้อมันตัวใหญ่อะน้ำตาจะไหลนะครับแจกมาแบบนี้แต่ไม่ได้อะไรก็ <laughs> แย่เหมือนกันนะอย่างนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮะ มันมี baby carrot ด้วยเหรอเฮ้ย ไอตัวนี้เป็นตัว craft ไม่ใช่เหรอทำไมมันมีวะเลือดห้าแสนโอ้ไม่เยอะไม่เยอะ <laughs> baby carrot ก็มาบอสมา เลือดเท่าไหร่ เลือดห้าล้านกล่องอีเวนต์ของเราปลดล็อกแล้วครับ ได้อะไรบ้าง โอ้โห อะไรนี่ เดี๋ยวนะ ฮะ what เอิม อ่า ดูว่านะครับพวกผมนั่งทำ quest กันเป็นอาทิตย์แต่ว่านี่คือสิ่งที่ได้นะครับ เยี่ยมเยี่ยมจริงๆอ่ะฮะ ทำ quest เป็นอาทิตย์นะครับ โอ้โห <laughs> น้ำตาจะไหลครับทุกคนใครที่ได้อะไรดีกว่าผมก็ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผมอยากจะรู้เหมือนกัน